แฟนเพจหมอแล็บแพนด้านะเขาให้ความรู้ถึงเรื่องของโรคละเมอแชท
หือ
Sleep Texting
อืม
เขาบอกว่ามันมีจริงๆนะอาการนี้สาเหตุมาจากการใช้มือถือเยอะเกินไปนั่นแหละจนสมองของเราอะค่ะจดจ่ออยู่กับมือถือตลอดเวลา
ใช้เออ เออ โอ้ใช้จนนอนอะใช้จนกระทั่งถึงเวลานอนแล้วหลับไปพร้อมกับมือถืออย่างงี้ไหม
ใช่
แล้วอาการมันเป็นยังไงนะ
คือพอมีข้อความเด้งเข้ามาเนี่ยสมองก็จะปลุกร่างกายที่หลับไหลให้อยู่ในสภาวะละเมอ แล้วเราก็จะกดส่งข้อความตอบกลับไปแบบอัตโนมัติการละเมอแชทมันยังกระทบสุขภาพเราด้วยก็จะทำให้ร่างกายนอนหลับไม่สนิทเต็มที่ก็คือพักผ่อนไม่พอนั่นเอง
โอ้โฮ ครับ
มันก็เป็นลูกโซ่ใช่ไหมคะ
อืม
ร่างกายทำงานไม่ดีแล้วก็เกิดภาวะเครียดสะสมอาจจะกลายเป็นเสี่ยงเป็นโรคอ้วนฝันร้ายกระทบการเรียนการทำงานไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำว่าตัดสินใจปิดมือถือหรือปิดเสียงหรือตั้งโหมดเครื่องบินไปก่อนเลย